วิธีเล่น Pokemon Go ให้ปลอดภัย ถ้าเจอโปเกมอนก็ให้ยืนเล่นชิดขอบข้างทาง นั่นแหละ เยี่ยม ดีมาก จะได้ไม่เกะกะขวางทางคนอื่น ไม่ควรเล่นในขณะที่กำลังจะข้ามถนน และควรมองซ้ายขวาให้ดีก่อนที่จะข้าม นั่นแหละ เก็บไปเลย ดีมาก รวมไปถึงบนถนนด้วย ไม่ว่าจะเจอโปเกมอนที่หายากขนาดไหนก็ตาม ชีวิตตัวเองกับโปเกมอน เลือกเอา อย่าเอาแต่ก้มหน้าก้มตาเล่น เงยหน้ามองทางบ้าง ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ และแบบนี้ เออ เอาเข้าไป เวลาเล่นใกล้น้ำก็ควรจะระมัดระวังเป็นพิเศษ ไม่งั้นเปียกทั้งคนทั้งโทรศัพท์ งานเข้าแน่ เจอลัวโมดูลในสถานที่อันตราย ก็ห้ามเข้าไปเด็ดขาด เพราะคุณอาจจะเจอเรื่องร้ายๆก็เป็นได้ ดีมาก ถ้าเวลาเล่นอยู่ข้างนอก ก็หยุดอยู่กับที่แล้วค่อยเล่น อย่าเดินไปเล่นไป มันเกะกะคนอื่น ยิ่งในเมืองด้วยแล้ว ทางเดินยิ่งแคบแคบ อีกอย่างนะ คุณอาจจะเจอแบบนี้ อย่าลืมว่าการเล่น Pokemon Go ก็กินแบตพอสมควร เหลือแบตเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินบ้าง ขอเตือนเลยนะ อย่าเล่นเพลินจนแบตหมดล่ะ ไม่ใช่แบตนี่ แบตโทรศัพท์ดิ เออ ห้ามเล่น Pokemon Go ขณะขับรถเด็ดขาด ไม่ว่าจะเจอโปเกมอนที่หายากขนาดไหนก็ตาม เพราะนั่นอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เฮ้ยนั่นปิกาจู ดีมากที่ไม่หยุดรถจับมัน อุ้ย นั่นมิวทู ส่วนตัวนี้ยังไม่มีคนจับได้แน่นอน นั่นโดเรมอน และตัวสุดท้าย อื้อหือ นั่นดิจิมอน ดีมากที่ไม่หยุดรถเล่น เวลาตั้งชื่อในเกมก็ไม่ควรใช้ชื่อจริง เพราะอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้อาชญากรแฮ็กข้อมูลคุณมาได้
ฮะ งี้ก็ตั้งชื่อติ๊กเจษฎาภรณ์ไม่ได้แล้วสิ งั้นตั้งอะไรดีนะ คล้ายๆกัน ติ๊กกลิ่นสีแล้วกัน
เอาที่สบายใจแล้วกัน เวลาอยู่กับคนอื่นก็อย่าเอาแต่ก้มหน้าก้มตาเล่น ควรสนใจคนข้างๆบ้าง มิเช่นนั้นคุณอาจจะเจอแบบนี้ และข้อสุดท้าย เล่นให้ถูกกาลเทศะ และระวังการละเมิดสิทธิของผู้อื่น เพราะบางคนอาจจะไม่ชอบถ้าโดนโทรศัพท์ส่องไปที่หน้านานๆ หรือเล่นข้ามหัวไปมา แถมคุณอาจจะพบกับจุดจบแบบนี้ อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนหรือคนรู้จักที่เล่น Pokemon Go ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพวกเขา เล่นให้มีสติ